เฮ้ยด่าน3แล้วเว้ยนิดเดียวจะถึงฝันแล้ว อีกนิดเดียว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  <laughs> ดูสกอร์การตายผมซะก่อนครับ51แต่แม่งตายอีกทีนี่แม่งรู้เลยแหละครับ <laughs> 1 2 3เฮ้ย ไปแล้วเว้ย ไม่เล่นแม่ง <laughs> เอาเอ้ย เฮ้ยหน้าเว็บหายหน้าเว็บหาย <laughs> นะ <laughs> ก็เอ้ย F1 โอเค เยี่ยม <laughs> แม่งเกมหาอะไรเล่นยากที่หมายเลยก็เมื่อกี้เครียดกันไปแล้วนะครับก็ขอมาเล่นเกมแบบคลายอารมณ์กันหน่อยกับเกม เว็บเบราว์เซอร์นะครับเซอร์มากแบบ หน้าตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ชื่อเกม Troll Face Quest นั่นเองนะครับแม่งจะคลายเครียดจริงก็วะหรือมันเครียดหนักกว่าเดิมอีก ก็ เดี๋ยว ก็ <coughs> มีน้องคนนึงเขา request มานะบอกว่าบังเอิญเห็นในเว็บ เกรียนดีก็อยากให้มาลองเล่นลองประสาท <laughs> สัมผัสนะครับประสบการณ์ใหม่ๆแบบว่า มาตบเกรียนกันหน่อยเกม Troll Face แบบฮานะครับเป็นยังไงผมก็ต้องลอง ก็ขอบอกไว้เลยว่า โอ้นายชอบเกมหรือเปล่า ฉันอยากให้นายมาเล่นเกมร่วมกับฉันจังเลยอ่ะ เอาละเธอแรกฉันอยากให้นายอ่ะปิดโทรทัศน์เพื่อจะผ่านไปเลเวลต่อไป ปิดโทรทัศน์เหรอครับ ปิดโทรทัศน์เหรอครับ ก็ปิดดิปิด เอาผ่านเยอะเลย <laughs> นี่แหละครับคือความเกรียนของเกมนี้ก็คือว่า <laughs> ก็คือมันเกรียนนะ Troll Face นะครับเอาดาราดังมาเล่นเลย <laughs> ไม่ธรรมดาเลย เอาละให้เลือกกินระหว่างยาสีฟ้ากับยาสีแดง ผมว่ามันต้องเกรียนมันต้องดักเกรียนผมอะหาดูก่อนว่า มันได้หรือไม่ได้ขอ พูดอริยสัจสี่ก็คือว่า ผมเล่นมาแค่ไออันแรกนะครับเฮ้ยอันนี้เปล่าวะไม่น่าใช่อะอันนี้มันน่าจะเป็นเว็บ เฮ้ย เอา อะไรวะ อะไรว โอ้ ไอเวน เอาปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว เฮ้ยใส่ต้นไม้เอา งับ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 ตายเลยโอ้ไม่ได้แล้ว นี่รู้แล้วคือ ไม่ให้เยี่ยวใส่ต้นไม้แล้วนะ เปิดประตูห้องน้ำเอา มีใครอยู่ในห้องน้ำออกมาออกมา แม่งจะแตกแล้วเอากุญแจเลยกุญแจกุญแจ มึงมาแทงทางทำไม โอ้ไอเวนเอ้ย ไอเวนเอ้ย เอายังไงดีวะเนี่ยห้องน้ำผู้หญิง เอา ผู้หญิงน่ะเอากุญแจเอามาดึก ตายแป๊บ เอามาเร็วๆตายแป๊บ เอายังไงวะแป๊บนึงขออนุญาตหาก่อนนะหา ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไล่เลยนี่ไม่ใช่แน่นอน เอายังไง เอา ยังไงเอานี่เยอะต้นไม้อึบแดกแม่ง อ้าวตายเลยโอ้ย มันต้องมีอะไรเกรียนๆนะ เอาเฮ้ย เปลี่ยนอันนี้ได้นี่เฉยเลย ฮาเบย นี่คืออะไรอะ ต่อท่อน้ำเหรอ อาจจะเป็นแบบ เอาแก๊สเอา ตายแบบ no no เฮ้ยเมื่อกี้ชี้ได้ เยี่ยมได้แล้ว ต่อควันไปทางอื่นไม่ได้เหรอ เนี่ย ทิ้งแม่งลงสู่พื้นดินเลย ปิดช่องเนี่ยมันจะไม่ต้องระบายอากาศ เยี่ยมเอาตาย อะไรวะ มึงจะเกลียนกูไปถึงไหน เอา เอ้ย เฮ้ย นักประดาน้ำ แล่นเฮ้ยหน้ากากกันแก๊สเจอแล้ว เจอแล้ว มึง โอ้โหเกลียนเนี้ยเกลียนเกินไปแล้วแม่ง Troll Face อุ้ยไปเลย เอาก้อนเมฆอุ้ยเอา อยากได้อะไรจากสังคมแล้วเราช่วยอะไรเขาได้บ้างไหมอึ๊บ เอาอุ้ยเอือ โดนเพื่อนยิงธนูใส่ เอา เนี่ยไม่มีอะไรแล้ว เอา อันนี้กดไม่ได้เลยครับกดแล้วแม่งฟ้าผ่าใส่ เอา อะไรวะ โอ้โหแม่งเกรียนว่ะ เราคือมาทาด้วย มาทาดอมาทาดอกดอันนี้ได้อันนี้ได้โอ้เยี่ยม ข้าเข้าใจเจ้านะเจ้านกกระจอกกินน้ำ โอ้เชื่อตายแป๊บ อะไรวะเอาขึ้นใช่ไหมเอาขึ้นใช่ไหม ตายแป๊บ มึงบังคับกันนี่หว่าแม่งน้ำลายออกมาเป็นเส้นๆเลย ผมไม่น่าหัวเราะมากเลย เช็ดเลยต้องเช็ดใหม่แล้วเช็ดใหม่ยาแป๊บ อะไรครับเอาแม่งมือไปโดนเมาส์ อะไรวะ หรือว่าปล่อยไว้ ให้มันกดวัวได้ปะ ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอือตายแป๊บ No I am your father No เอา ไอ้เวรเฮ้ย อะไรวะมึงมาอยู่ในนั้นได้ไงอ่ะ อะไร แปลงร่าง ขอตรวจสอบหาเฮ้ย ปากกาออกมาเขียน ลบแม่ง อะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เอาเฮ้ย เมื่อกี้เอา ตรงนี้มันได้อ่ะ ตรงนี้มันได้หรอ เอาเจนสามารถได้ ครูซิโอโลวิปโตเฮ้ยได้เฉยเลย โอ้ยรู้สึกจะติดใจเกมนี้ขึ้นมาแล้วล่ะฮะ แม่งเกลียดได้ใจเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อะไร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 แม่งโอ้โห เฮ้ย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  อ๋อ ผ่านท้องผ่านท้องไป ตายแป๊บ no เฮ้ยกดสีเขียวอย่างเดียวเปล่าแบบว่าไปถึงเส้นชัยต้องกดสีเขียวอย่างเดียว เฮ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ตายแป๊บ ทำไมวะ หรือว่า ให้ไปจอดเอาสีเขียวทาบเฉยๆนะนะ นะ เดี๋ยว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  ตายแป๊บเฮ้ยห้ามเลยตรงนี้เปล่า นะมันน่าคิดนะฮะน่าคิดมาก เฮ้ยไม่ได้แดกหรอก วันนี้กูเล่นเป็นแล้วเว้ย เดี๋ยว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 โอเค เอ้ยเอ้ยเอ้ยเยี่ยมไม่มาแล้วอ้าวผ่านด้วย รักตายอ้าว อันนี้คือปริมาณกระแสไฟฟ้านะมีปิกาจูโยงสายอยู่ก็ โดนเข้าไปเราถึงกับชักแน่นอนครับชักเลยครับแบบ ใช้กระดาษทิชชู่เลยครับชักเลยครับไม่เอาดีกว่าครับแม่งสกปรกเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยแม่งไอเลยแม่งหลอกกูด้วยว่ะไอ้ห่าโอ้ย แม่งหลอกกูผ่านอ้าว กำเบย อะไรบอกว่าคลิก10ครั้งไอ้10วิ ที่หน้า Troll Face นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ้าวเอา fail หรือตัวนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเอา fail อะไรวะ คลิก10ครั้ง ที่ Troll Face 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหินเอาตายแป๊บ เอา โทรศัพท์ ฝากลูกเมียข้าด้วย กูรับฝากกับเมีย เฮ้ย50 50อะไรของมึงวะ มึงไม่ให้โอกาสกูรอดเลยใช่ไหมเนี่ยมันมีอะไรได้นี้ไม่ได้อะนี้ไม่ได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 ้ ตายแป๊บ โดนซามูไรเอโต้ฟัน เฮ้ย stop นี้เอา <laughs> ตอนนี้ขณะนี้เวลาตี 2เอาเฮ้ยวิน แม่งเกลียดเลยสัตว์ ออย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  นี่อันนี้ไม่ยากครับไม่ยากเคยเล่นเกมแบบ อุ้ยโอ้ พูดไม่ยากปุ๊บแพ้เลยโอ้โห ก็เลื่อนไปจนกว่าจะถึงหน้า Troll Face นะฮะโดยห้ามนี่สมัยก่อนผมก็เล่นนะเล่นแถวงานโรงเรียนนะ อะไรวะ คลิกไปที่เอา เลเวลต่อไปเหรอครับอ๋อโอเคโอเคเอาแล้วกูจะไปยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ยทางนี้ก็บัง ข้างล่างก็ไม่มีที่ไปอ่ะมันจะไป next level ต่อไปได้ไง หรือว่า แม่งเกรียนสัตว์ <laughs> แม่งเกรียนว่ะ ดึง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  ตึกตึกตึกยิงยิงยิงอยู่อยู่อะ อะไรวะแม่งปืนไฟพี่กูทำไมวะเนี่ย ลบเนี่ยแฮชแท็กเรียกพี่อะ เดอะฟาสเรียกพ่อ ชีวิตเราเป็นแค่อีก้อเอาอุ้ย <laughs> กดปุ๊บหายปั๊บเลยโอ้โห สั่งได้ดังใจเลย เกียนเกียนไม่พอ นี่กำแพงศักดิ์สิทธิ์มิลเลตวอตตายแบบ เอา mission fail อะไรวะแล้วกูจะเอาอะไรป้องกันได้ มันอาจจะเป็นหลักกลศาสตร์ก็ได้ครับ เฮ้ยเอาอะไรตายแบบ แม่งเดขึ้นมาอันเดียวโห <laughs> ไม่อยากคิดเลยว่าเหมือนอะไรนะครับ เฮ้ย น้ำ เอ้ย ตายแบบ <laughs> อะไรวะ ปล่อยไว้เฉยๆก็ไม่ได้ หรือว่ามันจะมี ลูกเล่นที่หินนะครับ เอาเฮ้ย <laughs> สัตว์แม่งหลอกกู เอาเฮ้ย เข้ามาเว็บอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เลยกด แหนม นี่ไม่มีทางหรอก เขาบอกว่า คลิกปุ่มสีเขียว 100 ครั้ง 1 2 อ๋อ ไม่ต้องนับก็ได้อะ เพราะว่ามันจะมีบอกให้นะ สีเขียวใช่อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ <laughs> ไม่อยากนึกว่ามันก็คงไม่ใช้วิธีเดิมในการเล่นแบบนี้หรอกครับ มันอาจจะมีการเปลี่ยนลูกเล่นใหม่ไปบ้าง อาจจะมีอะไรใหม่ๆให้เราก็ได้ <laughs> เอา no <laughs> มีหลอกอันสุดท้าย เนี่ยคราวนี้ไม่ได้แดกหรอก กูรู้ชั้นเชิงแล้ว อันสุดท้ายมึง ต้องหลอกกูใช่ไหม ไม่มีทางอ่ะ ไม่มีทาง คราวนี้ไม่ได้กินผมหรอก <laughs> ผมว่าเลิกตะโกนดีกว่ามั้ง เดี๋ยวข้างห้อง เขาจะโยน ส้นเท้าอันเนียนเรียบเนียนนะ ใช้แพนทีนนวดฝ่าเท้านะ เฮ้ย ใช่เหรอ เนี่ย กินเหล้า เอาเอ้ย เฟล เอาไป วอดก้า วอดก้า ต่อไปนี่แม่โขง แม่โขง แม่โขงกินเลย อะไรวะ กินสไปซ์ก็ได้ สไปซ์ กินสไปซ์ยังตาย เอาอะไรยังไงวะ พวกนี้กินไม่ได้เลยฮะ หรือว่ากินจนกว่ามันจะเข้ามาใกล้วะ แม่ง อันไหน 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 ไหน ไหน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน เฮ้ย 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 ปุ่ม เย้ เห็นแล้ว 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 โอ้โห แม่ง เฮ้ย เฮ้ย มา มาเลย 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 เฮ้ย เฮ้ย แม่งจะถึงแล้ว แม่งจะถึงแล้ว ปุ่ม เฮ้ย วู้ฮู้ ผ่านแล้ว เฮ้ย คลิกที่หน้าโซ เอ้ย Troll Face 10 อัน 10 อัน เอ้า เราได้9อ่ะ อันนี้เปล่า อันนี้เปล่า เอ้า ยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะ 10 อัน 10 อัน เอ้า 9 อีกแล้วอ่ะ อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ อันนึง เนี่ย Troll Face เนี่ย ไหนอ่ะ เอ้า ไม่ได้ก็ เอา เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ขอใหม่ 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 แม่งเกรียนผมอ่ะ แม่งเกรียนผมอ่ะแม่งเอาหน้า Troll Face มาหลอกอ่ะ เนี่ยครับคืออัน Troll Face อันที่10แล้ว <laughs> ที่บอกว่ากดภายใน10วินาทีนี่มึงคงโม้เรานะ <laughs> แม่งหลอกเราอ่ะ จำแล้วนะเลยเดอะจอม เลยเออตายแป๊บ <laughs> ตายอีกแล้ว โอ้ยไอเกเออ มันกะจังหวะไม่ถูกอ่ะ มันกะจังหวะถูกก็ผมก็ไปได้นานแล้วล่ะครับอุ้ยกระโดดไปแล้ว เอื้อ <laughs> ฝากลูกเมียก็ด้วย กูรับแต่ว่ากับเมียไม่รับฝากลูกเว้ย เอาละ ไอ้ โย่ โว้ โว้ มีปัญหาสุดท้ายทีเลย อะไรวะเดี๋ยว เออ เอื้อตาย เอา คราวนี้เอื้อเอา แม่งผมกะจังหวะเป็นสิ่งอะไรที่ยากมากอ่ะการ กะจังหวะให้มัน ไม่โดนนะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ยากเย็นอันนี้ปล่อยไปทิ้งไปป่ะเออปล่อยทิ้งไปเลยปล่อยทิ้งไปเลย ผ่านผ่านผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมอยากรู้อยากรู้เย้ผ่านแล้วเว้ย2 3 4เอา1 2 3 4เอาเฮ้ยเอือ เอาสีเงินสีเงินใช่แน่นอน เอาเอือตายแป๊บ อะไรวะอันสุดท้ายมันคืออะไร เฮ้ย อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ต้องเป็นอันนี้เอาเอือตายแป๊บ มันกดทุกทีอ่ะผมจะไปรู้ได้ไงอ่ะ เอา เอา หาเอา แม่งเกรียนศาสตร์ เอาไอ้นี่มันด่านแรกนี่หว่าอะไรวะ ฟึบฟึบฟึบเนี่ยกดปุ่ม เนี่ยไอ้ห่านี่มาแล้ว นายชอบเกมที่ฉันเล่นนายชอบเกมที่ฉันทำหรือเปล่า เจ๊ไหนให้นายเล่นเกมกับนั้นอีกครั้งกับฉันจริงเลย ใส่เจียไอ้ห่า ก็จบไปแล้วครับกับเกม Troll Face Quest นะครับก็ <laughs> น่าจะมี part 2นะฮะเพราะว่ามันไม่น่ามี chapter เดียวนะอ่ะ ก่อนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าครับตอนนี้ก็ตี 2แล้ว เดี๋ยวเพื่อนข้างห้องข้างหอนะครับจะกระโดดถีบเอาก็ได้ครับแบบ ในเกมนี้ก็เป็นได้นะครับก็ขอจากลาแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย